การที่จะทำให้ผู้ใช้กับผู้สร้างเนี่ยสามารถที่จะมาทำงานร่วมกันได้เนี่ยมันก็ต้องมีหน่วยงานกลางที่เข้ามาช่วยประสานในส่วนนี้นะครับอุทยานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเกษตรและอาหารมหาวิทยาลัยแม่โจ้หรือภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า Maejo Agro Food Park หรือว่า MAP เนี่ยนะครับจะเรียกว่าเป็น intermediary หรือว่าเป็นตัวกลางในการที่จะมาเชื่อมโยงการทำงานนะครับระหว่างผู้สร้างองค์ความรู้ก็คือมหาวิทยาลัยกับผู้ที่จะเอางานวิจัยไปใช้ประโยชน์ การดำเนินงานของ MAP นะครับโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเกิดมาจากสถาบันบ่มเพาะวิสาหกิจซึ่งเกิดมาตั้งแต่ปี 2548 โดยบริการพื้นฐานดั้งเดิมเราคือการให้บริการด้านการบ่มเพาะธุรกิจจากฐานงานวิจัยหรือฐานเทคโนโลยีนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยนะครับเราสร้างผู้ประกอบการใหม่ซึ่งสมัยนี้มักจะเรียกกันว่าสตาร์ทอัพโดยการที่เราใช้องค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยเนี่ยมาเป็นฐานในการที่จะสร้างธุรกิจใหม่ขึ้นมาที่สามารถโตแบบก้าวกระโดดนั่นก็คือเป็นบริการแรกที่เราเกิดมาแต่ต่อมาแล้วเนี่ยพอเรามาเป็นอุทยานวิทยาศาสตร์หรือ MAP เนี่ยเราจะพบว่าการให้บริการแค่เรื่องของการบ่มเพาะเนี่ยไม่เพียงพอเราต้องมีการให้บริการในลักษณะอื่นด้วยอย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่ต้นว่าเราเป็น intermediary ก็คือเป็นคนกลางในการที่จะเอางานออกไปใช้ประโยชน์ดังนั้นอีกด้านหนึ่งที่สำคัญก็คือเวลาเราเอาความรู้ไปใช้มันต้องมีการบริหารเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็เลยต้องมีการบริหารจัดการทรัพย์สินทางปัญญาเป็นหน่วยงานกลางในการบริหารจัดการทรัพย์สินทางปัญญาให้กับมหาวิทยาลัยในการที่จะทำยังไงให้มหาวิทยาลัยสร้างงานออกมาแล้วเป็นประโยชน์
ในส่วนของอุทยานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเกษตรและอาหาร มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ จะดำเนินการทั้ง 4 รูปแบบเลยค่ะ ก็คือมีในส่วนของ 1. การสร้างสรรค์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมค่ะ 2. การคุ้มครองเพื่อให้ได้สิทธิ์ทางกฎหมาย 3. การนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ และก็ 4. การบังคับใช้สิทธิ์ทางกฎหมายค่ะ ซึ่งอุทยานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเกษตรและอาหาร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ จะมีบริการในส่วนของการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาอันได้แก่นะคะ สิทธิบัตรการประดิษฐ์ อนุสิทธิบัตร เครื่องหมายการค้า และลิขสิทธิ์ค่ะ
ดังนั้นในส่วนของอุทยานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเกษตรและอาหาร จึงเป็นกลไกในการเชื่อมโยงภาคเอกชนเข้าร่วมกับในส่วนของการนำองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยไปใช้ ในความพร้อมของมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุคลากร นักวิจัย เครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ รวมถึงโรงงานต้นแบบต่างๆ และก็ในส่วนขององค์ความรู้ที่เป็นด้านของวทนนะคะ ไปใช้ประโยชน์ เราจึงร่วมกันขับเคลื่อนภายใต้แผนการดำเนินงานของอุทยาน ให้ภาคเอกชนนำประโยชน์ตรงนี้ไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้อย่างเต็มที่ค่ะ
โดยส่วนใหญ่เราก็จะพบว่าผู้ประกอบการนะครับมีต้นทุนในการทำบรรจุภัณฑ์เนี่ยค่อนข้างจะจำกัด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหน้าที่ของการเป็นนักออกแบบอะครับเราก็ต้องช่วยดูด้วยว่าการ ออกแบบและการเลือกใช้วัสดุเนี่ยต้องมีความเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์และเหมาะสมกับต้นทุนของผลิตภัณฑ์ด้วยครับเพราะว่าถ้าบรรจุภัณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยมันมีต้นทุนที่สูงนะครับมันจะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยต้องแบกรับต้นทุนเนี่ยสูงไปด้วยและจะทำให้เขาได้กำไรน้อยลงธุรกิจก็จะเติบโตช้าหรือไม่สามารถทำกำไรได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการออกแบบบรรจุภัณฑ์และการแนะนำเรื่องการใช้วัสดุที่เหมาะสมครับจะเป็นการช่วยให้ผู้ประกอบการนะครับสามารถเซฟต้นทุนในเรื่องของการผลิตและผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้นครับ
ในส่วนของการบริการของฝ่ายบ่มเพาะธุรกิจนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 part นะคะ จะเป็น part ของสตาร์ทอัพที่groom เด็กนะคะ ตั้งแต่ไอเดีย mindset แล้วก็พาเด็กไปแข่งขันนะคะ แล้วก็อีกฝั่งมันจะเป็นในการบ่มเพาะผู้ประกอบการนะคะ ทั้งนักศึกษาแล้วก็ผู้ประกอบการภายนอกค่ะ ส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอก็จะเป็นในส่วนการสื่อสารระหว่างผู้ประกอบการกับนักวิจัยค่ะ อันนี้เราก็จะเป็นตัวกลางในการสื่อสารร่วมกันระหว่างผู้ประกอบการกับนักวิจัยให้อยู่ตรงกลางระหว่างกันให้สามารถสื่อสารกันรู้เรื่องมากขึ้นค่ะ
ด้วยบริการของอุทยานนะครับ จริงๆผมคงบอกตรงนี้ไม่หมดก็คือเรามีมากกว่า 20 แพลตฟอร์ม 20 แผนงานในการให้บริการนะครับ ดังนั้นไม่ว่าทุกท่านจะเป็นใครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาศิษย์เก่า บุคลากร คณาจารย์ รวมทั้งบุคคลภายนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SME ไปจนถึงบริษัทขนาดใหญ่ ขอให้ท่านแค่เดินเข้ามาครับก้าวเข้ามา เราคิดว่าเรามีแพลตฟอร์มการทำงานที่สามารถเชื่อมต่อกับทุกท่านได้หมด เพราะว่าเราคือหน่วยงานกลางของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่จะเชื่อมต่อการทำงาน เพื่อให้ทุกท่านที่มาขอใช้บริการสามารถที่จะมีความสุขในการที่จะเอางานวิจัยออกไปใช้ประโยชน์ครับ MAP คือแผนที่ที่นำทางสู่ความสำเร็จของทุกท่านครับ